เอ้าไม่ได้ยินนะเขาบอกว่าให้จดชื่อใครมาทำบุญน่ะ
สวัสดีค่ะ ช่อง
อ๋อหมวด
ให้
แม่ดา
ฟื้นก็บอ
จด
กกอกนะคะ
กว่าไม่ได้ยินใช่ไหมครับ
จ้าไม่ได้ยิน
อืม
ก็คือให้ให้จดว่าใครทำบุญกี่บาทกี่บาทก็จะได้รู้ว่าแต่ว่าไม่ได้บังคับนะคะแล้วแต่พอใจคือทำบุญนี้เรามีน้อยก็ทำน้อยถ้าไม่มีก็ไม่ต้องทำ ถ้าใจอยากทำให้ทำนะคะไม่ใช่ว่าบังคับว่ายูทูบเบอร์มาหาเงินแถวนี้ต้องทำบุญให้น้องชมพู่ไม่มีค่ะ คือว่าตาชาญบอกว่าพรุ่งนี้จะไปวัด
ครับ
ครบรอบ น้องชมพู่หายวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสองจะไปวัดถ้าใครอยากทำบุญให้น้อง
อืม อืม
ก็รวบรวมเงินกันว่าใครจะทำบุญกี่บาทกี่บาทจะได้ไปถวายพระเขาบอกว่าอย่างนี้ป้าคำใสก็ได้ยินเพราะว่าเขาพูดอยู่ตรงที่ใส่บาตรค่ะ
อืม
ก็มีเมื่อคืนนี้เอ๊ะทำไมนอนไม่หลับเนาะนอนไม่หลับกระสับกระส่ายทั้งคืนเลยตื่นเช้ามาก็เห็นลุงพลเอาคลิปมาให้ดูก็เลยว่าโอ้โหทำไมถึงขนาดนี้เราหวังดีนี่
อืม
นักข่าวมาสัมภาษณ์น้าคำใส
กับ กับคิดว่าเราหวังร้ายนี่ไม่ใช่นะคะ
ลุง
เราอยู่อย่างนี้ก็ไม่มีกินก็เราหากิน
ลุง ป้าคำสาย
เอาละแม่
ค่ะ
ลุง
สรุปสรุปได้แล้ว
ลุงพล ลุงลุงพลได้ปรามอะไรบ้างไหมพอเอาคลิปมาให้เราดูอะครับได้ห้ามปรามอะไรบ้างไหม
บอกว่าต่อไปนี้อย่าทำอีก
ครับ
ต้องปรึกษากันก่อน
อืมอืม
เห็นไหมเขาว่าให้น่ะ
อืม
เราก็เราก็ยอมผิดว่าเราไม่ได้ถามสาวิตรีไม่ได้ถามพ่อชมพู่แล้วก็แม่ชมพู่ก็ขอโทษนะคะ
อืม
ทำผิดพลาดไปแล้วค่ะก็อยากทำบุญให้น้อง แม่ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ก็ขอโทษขออภัยขอขอกราบละค่ะหยุดได้แล้วค่ะ
ดี
โอเค โอเคแม่หน่อยเดี๋ยวขอดู
ขอขอดูหน้าเลย
เอาแม่แม่ชี้แม่ชูหน่อย
อืม
ช่างเข้าไปแล้วเด็ก
อันนี้คือคือเป็นชื่อ
นี่ค่ะ
พี่ติถ่ายเผื่อไว้เนี่ย
channel ที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
จะเป็นชื่อที่คนทำบุญนะคะ
ทำบุญ
ทำบุญให้น้องชมพู่ที่เสียชีวิต
ครับ
แม่เปิดหน้าสองไหม
หน้าหน้าหน้าสอง
หน้าสอง
นี่ค่ะ
เมื่อวานเมื่อ
มาได้
แสดงความบริสุทธิ์
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
เมื่อวานกรมทางหลวงมาทำไมครับยาย
โอ้
นั่นนะ
จบเรื่องนี้ก่อนเนาะค่ะ
อะไรแม่
อืม
โอละ
กรมทางหลวงก็มาดูอันนี้ค่ะเขาไม่ให้เทออกไปถนน
อ๋อ อ๋อไอ้สามเมตรตอน
เออก็ตอนนั้นก็เขาบอกว่าให้ขยับเข้าไปเก้าเมตรก็เก้าเมตร
คำสั่งตอนนั้นนะนะ
ไม่ใช่เขาไม่ให้เทเขาให้ไปขอก่อนยาย
แล้วค่ะ เออนั่นแหละเขาเขาบอกว่าทำไมไม่ขอก่อน
อืม แต่นี้
ถ้าขอเขาจะให้ฝังท่อ
ก็ไม่ได้ขอ
ถ้าขอน่ะ
จ้า
อ๋ออ๋อเพราะว่ามันมันมันต้องไอ้ทางน้ำอะไรใช่ไหม่
ใช การเชื่อมต่อนี่มันต้องมีการขอแล้วเขาจะฝังให้ฝังท่อเป็นระเบียบ
ครับ อืม อ๋ออันนี้คือ
เอาละในสาวความมีความยาว
เรียบร้อย
เทเทตามกันถูกไหมไม่ไม่ไม่ทันได้ขอ
ไหล มันยาวมันแห้งยาวนะ
จ้า
ปิดให้แม่หน่อยเด้อ
ยังไม่ทันได้ขอเขาแต่ไปขอที่หลังเขาก็จะอนุโลมให้อยู่
พอแล้วล่ะ
เพราะเห็นของลุงจิมมี่ก็มีนะ
จ้าก็สองที่นี่แหละ
สองที่
เขาก็บอกสองที่นี่แหละ
ครับ
อันนี้เขาจะทุบวันไหนครับ
เราไปว่ามากก็แห้ง
ก็แล้วแต่
เห็นบอกว่า
ยาว
ว่า
ภายในสิบห้าวัน
จ้าใช่สิบห้าวัน
เราเป็นลูกก็เคยไว้
คือเขา
แต่แล้วแต่ว่าจะไปขอเขา
เขาแค่แค่ขอความร่วมมือให้
เออเสียกันนี่
นั่นนั่น
ให้ทุบออกใช่ไหมฮะ
เขาแค่ขอความร่วมมือว่าเราถ้าเราจะทุบเราก็ทุบได้ภายใน
พอแล้วไม่ต้อง
อืม
สิบห้าวันถ้าเราไม่ทุบเราจะไปขอให้วางท่อขอ
เว้ามากเรื่องก็มากความ
ตามทามอ่าขอแบบ ระเบียบที่เขาจะให้คือเขาจะทำให้ท่อให้ถูกต้อง
อ่า
อันนี้
อืม
แล้วก็ไม่ได้ทุบ
ย่าหนิงนะคะ
ฝังท่อให้น้ำไปแบบนี้ไม่ได้ทุบ
อ๋อ
คุณจะเอาแบบไหนสองอย่าง
คือเอาง่ายๆว่าทำให้ถูกต้องก็พอ
จ้า
อืมโอเคเออคุคุยกับย่านเข้าใจง่ายเลย
จ้า
เข้าใจง่ายดิ
จ้า
เคยเจอกันไหมเรา ไม่คุ้นหน้าเท่าไหร่ สายสืบประเดี๋ยว หยอกหยอกหยอก
จ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เล่นเราเคยอยู่ด้วยกันมาหลายเดือนแล้ว
ไม่ไม่คุ้นหน้าเท่าไหร่
จ้า
ไม่คนคนอื่นเคยเห็นนะ
จ้า
ไม่คุ้น
จ้าเขาเพิ่งมา ตอนที่พวกคุณมาเขามานานแล้ว
นะครับไม่ไม่เคยเห็นหน้า
จ้า ใช่
ขอบคุณมากครับยายคำใสไปก่อนครับ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
จ้าจ้า จ้า
สวัสดีค่ะ